เอาสิ
อืม
สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ
เออ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมกล่องปริศนาของไอ้บิโยสองคนนี้มันไม่รู้มันเอาอะไรมาเล่น
มันมันวางแผนอะไรกับเรา
ก็แล้วเนี่ยมันวางแผนอะไรยังไม่รู้เลยให้เรามานั่งตรงนี้เฉยเลย
เราไม่รู้เหมือนกัน เราก็เสี่ยง
โดยมีรัตนา
ไม่ต้องมาแตะอย่างนี้
มีพี่
เออ
มีพี่นุ้ย
อืม
มียาย่า ซึ่ง
เรา
กูจะสวดสัก
เราก็รู้เรา
ไม่รู้จริงๆว่ามันจะมีอะไรเคยเคยเห็นในคลิปอยู่นะแวบๆอยู่นะ
เราจะเจอชะตากรรมอะไรเออใช่ไหม
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่มีสัตว์อย่างที่ลุง
บิวบิว
ไม่มีไม่มี
นั่นไง
บิวไง
มันไม่
ฮะ
บิวไง
อันนี้เป็นของแบบน่ารักน่ารัก
ฮะพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงอะไรนะ
เป็นเป็นอะไรนะ
อะ
ของแบบน่ารักน่ารักไม่น่ากลัว
ไอ้ที่แบบไอ้ที่นั้นไม่ได้เลยนะ
ไม่มีไม่มี
พี่นุ้ยก่อน เอาพี่นุ้ยก่อน
ตายเลยนะ หายขาดใจตายเลยนะไอ้ตัวนั้นกูกูขาดใจตายจริงๆเลยนะ
ตาย อะไร
ไม่บอกด้วยอ่ะถ้าไม่รู้ก็ดีแล้วไม่รู้ก็ดีแล้ว
อ๋อไม่มีไม่มี
อ่า
น่าจะไม่มีหรอก
ไปพูด
รัตนา
ไก่
พี่โยแต่อันเนี้ยมันมันเหมือนมันเหมือนมันสั้นไปอะ
ทำไมไปพูดจุดอ่อนให้เขาทำไมไม่ต้องพูด
ไม่ก็
นี่ก็ระแวงเหมือนกัน
เหมือนมันออกมาทางนี้เกิน
เหรอก็ก็ก็กลัวอยู่เหมือนกันไง
เออ เออ
มันมองเห็นนะเนี่ย
นะ
เห็นปะ
ต้องให้ยืนทางนู้นแหละถึงจะมองไม่เห็น
ก็ล้วงไง
ห้ามห้ามยืนตรงนี้
อืม
ล้วงอะ
อย่างนี้แล้วล้วง
จะคุยกันไม่ได้
ยังยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พูดจาหยาบคาย
ฮะ
ตลอดชีวิต
พอนามองอย่างเงี้ย
เอางี้พี่นุ้ยเราทำไงดีป้ามาโอนให้ออกก่อนใครก่อนใครหลัง
เดี๋ยว เออมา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 โอก่อนนะต้องต้องล้วงป้าแล้วนะต้องล้วงเอาเอารางวัล
มา เราเอารางวัลไงเขา
ได้มีรางวัลเขามีรางวัลให้เรา
นี่
อันนี้เล่นเกมกันป้า
นี่
อ่า
เล่นเกมกัน
เขาเล่นเกมเขาจะมีเงินให้เรา
อ่า
แล้วเราล้วงจับเงินแบงค์อะไรอย่างเงี้ยป้า ว่าเงินแบงค์ร้อยแบงค์พันอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเออไปโอนให้ออกก่อนว่าใครเป็น
ลองดูป่ะลองดูลองลองดู
มึงรู้เรื่องเลยนะ
คนแรก
มามา
อ่ะมา
อ่ะโอ
มามามา
มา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 
น้อยออกโอน้อยออก
เอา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 
โอ้ยนี่อีก
เอา
โอ้ยตาย
เอาเอาเอาป้าโอนให้ออกก่อนเร็ว
อ่ะอ่ะ
อ่ะโอน้อยออก
อ่ะนาย ออกไอ้นี่อย่างนี้ดิสีนี้ดิ
เฮ้ย ผิดกว่าเข้าออกนะ
มึงไม่ต้องมาจับกูเลย
สีนี้ดิสีแล้วไม่มีไอ้อย่างนี้ไม่มีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
ไม่ต้องมาแต่งเรื่องอย่างนี้นะ
อ่ะโอน้อยออก
อ่ะเอาได้เอาเอาออกอ่ะเวนเลย
อ้าวพี่นุ้ยออกไปแล้วคนแรก
คือคนสุดท้ายใช่
อ่า
คนสุดท้าย
ไหม
มาป้า
อ่าอ่า
อันนี้คือคนอะไรคนแรก
ป้ายิงฉุบ
อ๋อเหรอ
ป้ายิงฉุบกันนะยิงฉุบ
คน
อ่
อ้าวชิ
อุ้ย
า
บหาย
โอ้
ยาย่า
กูแพ้
โห
ยาย่าคนแรก
คนแรกเลย
ยาย่าเอายังไงใครคนแรก
บ้านกูนะ
ดูคนแรกใช่ไหมตกลงคนแรกใช่ไหม
ตำรวจเยอะเลยนะจะยิงเขาว่างี้
โอ้นั่นออกตัวเองตัวเองอ่ะ
ออก
เสี่ยงยาย่าเนี่ยโดนก่อน
อ๋อคือคือถ้าคนออกก็คือไปร่องรอเลยใช่ป่ะ
ใช่นั่งรอคือวัชนะไง
อ๋อ
มันจะกัดนะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนั่งลงก่อนเดี๋ยว
เอายัง
นั่งลง
เดี๋ยวให้พี่ๆดู
ห้ามลุกเนี่ยคือลักษณะลุกตรงแค่นี้ใช่ไหม
ใช
ล้วงเออเออ่ล้วงล้วง
ห้ามเดินไปอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวให้พี่ๆ
เออโอเคโอเค
FC ดูดูดูของของของอันนี้ก่อน
ใครอ่ะใครอ่ะใครใครคนแรกยาย่าคนแรก
อุ้ยไม่ใช่
ใช่
บียาย่าคนแรกมีอะไรวะวะ
จ๋า
ไม่ต้องย้ำ
มีอะไรพิเศษป่ะวะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาพี่โยให้เขาดูอันนี้ก่อน
ไม่ต้องย้ำพี่นุ้ยไอ้เหี้ย
เซอร์ไพรส์
ให้ดูอันนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือ
โอ้ยเอาลงนะฉันกลัวนะเว้ย
อ๋อ แต่ว่า
เอาเลยในถุงอ่ะ
ในถุงอะคุณผู้ชมครับนะฮะ
อย่า
นั่นอยู่เนี่ย
สิ่งแรกที่เรานำมาก็จะเป็นโอ้โหไอตัว
ยังไม่รู้เลย
ไอตัวเนี้ยจะมันจะมันมันไม่ดุหรอกมันไม่กัดหรอกแต่ว่ามันมันแค่เกาะเกาะคันๆนิดหน่อยนะไอตัวเนี้ยนะอืม ส่วนส่วนส่วนอันนี้มันก็แค่คันๆนี้ไม่มีอะไรนะ มันเป็น
ว่าตัวอะไร
สัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆนะ
ตัวอะไรคันๆ
เดี๋ยวมาก่อนเลยคิวแรก
อย่าพูดเป็นคนดิยาย่าโดนคนแรกเนี่ยตัวเอง
อืม
มึงมาถามอะไรกูล่ะ
ล้างมือได้เลยแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยว
ถาม
กัน
เราก็ต้อง
อะไรอ่ะ
ป้าย่าพร้อมยัง
โดนรู้เราก็ต้องรู้เหมือนกัน
ตี
พร้อมยัง
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะอ่ะ
ป้าย่าพร้อมยัง
เออเอา
พี่ขอนั่งหน่อยนะ
อ่ะยาย่ามาเดี๋ยวรัตนาเดี๋ยวก่อนสลับที่ก่อนอ่ะรัตนานั่งนี่อ่ะยาย่านั่งนี่อ่ะรัตนานั่งนี่
โอ้ย
เดี๋ยว
อย่าดูอย่าดูนะอ่ะ
ยังยัง
จะดูเห็นอะไรที่ไหนเลย
นั่งนี่นะ
นิ้วก่อนไง
ไม่ไม่รัตนาดูว่าเขาล้วงอะไรดูดิช่วยกันดู
ป้าป้าดูตัวอย่างพี่ย่านะพี่ย่าจะเป็นคนแรกเลย
ดูดูดู
ไม่อยากดูอะไรหรอกนะตำรวจพูดกับเราเยอะเลยนะ
ที่เสี่ยงมากเลย อุ้ยเห็นคิวทำได้อยากรู้เลยมันมันต้องเห็นหน้า มันต้อง
เขาถือปืนหมดจะแอบยิงนะ
ดูดิ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไม่มีของเราไม่ได้น่ากลัว
อะ
มันไม่กัด
ไม่มีไม่ไม่มี
ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
ฉันไม่ค่อยเชื่อแกสองคนหรอกจริงๆ
ไม่ ของเราไม่มีสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ พร้อมยัง
เออน่ะดูหน้าไอ้คนอยู่ข้างหลังน่ะ
ไม่มี
พี่โน่เนี่ยจะนำปืนมาแอบยิงคนเนี่ย
ป้า
ไม่พร้อมยัง
ป้าอย่าเพิ่งพี่โนดตอนนี้มันเสี่ยงอยู่เนี่ยป้า
โอ้ พี่โจจะจำนำปืนไม่ยิงเรา
ไม่ได้จำนำ
ไม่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 คำ
อ้าว
ไม่อยู่
ไม่ไม่ไม่
จำนำ
แล้ว
อ๋อ
เฮ้ยจำนำแล้วจะ
อยู่แล้ว
ไม่ยิงมึงอ่ะ
ยิงยังไง
นั่นเลยก็
เอาตั๋วมายิงเหรอ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคำไปเลยต้องต้องต้องบอกด้วยเหรอว่าคืออะไรยังไงหรือยังไง
มึงก็พูดอย่างนี้นะกูจะคุยกับตำรวจ
ตอนนี้กลัวทั้งนี้กลัวทั้งนี้เลยโอ้
ต้องบอกไหมอะ
อ่าอ่ะลองเดาจะให้เดาไงว่ามันคืออะไร
โห ตอนนี้กลัวมากกลัวทั้งตรงนี้กลัวทั้งนี้เลย
ต้องต้อง ต้องจับก่อนเหรอต้องจับด้วยเหรอ
แล้วมึงจะมาดาวทำเหี้ยอะไรล่ะ
โอ้มันเอ้ย
ไอ้สัตว์
พี่โจจำนำปืน
บ้านกูตระกูลดีนะ ไม่ได้หยิบปากแล้วเลย
ดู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 
ป้าให้กำลัง
กับใครเลย
ดู
ใจดิญาติโดนคน
ดูดูดิเขาล้วงเขาล้วง
กูไม่ได้ว่าบ้านหนูว่ามาเนี่ย
แรกเนี่ย อ๋ออ๋อเหรอเหรอ
ดูดูดูเขาล้วงเขาล้วงดู
ไอ้สัตว์
ดูดูจริงจะจ่ายอีก
เข้ามาอีก
มึงไม่ใช่ชีวิต
เดี๋ยวนะ
อะไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จริงเลยนะพระสงฆ์พูดกับเราเลย
เข้ามาอีก เข้ามาอีก ยัง ยังไม่ถึง
ทำพิธีให้คนรู้แอบมายิง
เดี๋ยวจะรู้ไหมว่ามันคืออะไรวะ
อะไรวะ
มัน
อะไรอะ
ไม่รู้ว่ามันนิ่งๆ
อะไรวะ
มันนิ่งๆว่ะ
อะไรวะ
ว้ายกระดุกกระดุกเมื่อกี้อะ
แล้วแล้ว
กระดุกกระดุกเออมันไม่รู้มันไม่รู้ว่าคืออะไร
เออ
ไม่ใช่
อะ
คลิปเนี้ยไม่ได้ผ่านเพราะนู่นแล้ว ไม่ผ่านเพราะนี่แล้ว
เหรอเหรอ
เอาเดินเดินหน้ามาอีก
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
เดินหน้ามาอีกมาอีกมาอีก
ได้ยัง
ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆใจเย็น
ยังไม่ได้อะยังไม่ได้อ๋อยังไม่ได้เหรอ
มันกระดุกกระดุก
ยังเดินหน้ามาอีก
ตกใจตก
มันกระดุกได้อะพี่พี่นุ้ยมันมันคืออะไรอะ
เร็ว
เฮ้ยมันลื่นๆเฮ้ยมีน้ำด้วยอะอะไรวะ
แล้วมันเช็ดอะไรอย่างนี้อะโถ่เอ้ย
โอ้แล้วมึงมาเช็ดไอ้แม่เย็ดแม่จะบอกกับพี่โน่
นี่โอ้โหแล้วมันเช็ดโอ้ยแล้วหยิกเจ็บจังเลยนะเธออะ
โอ้แล้วมึงมามึงมาตีกูทำไมอะไร
พี่นุ้ยมันลื่นๆว่ะ
แล้วมันหยิกอะไรขนาดนี้แล้ว
ไอ้สัตว์
นั่นไง
อุ้ยเฮ้ยต้องทายด้วยเหรอ
ชีวิตจริงนะกูจะบอกตำรวจหมดเลย
ทายทาย
ถ่าย
มาบ้านกันเต็มเลยตำรวจ
แล้วเนี่ยมันนิ่มๆมันมันกระดึบกระดึบอะมันอะไรวะ เฮ้ยเฮียมันไปไหนกันเนี่ยเฮ้ยเฮียมันกระดึบเนี่ยมันมีน้ำพี่นุ้ย
แล้วมันเช็ดอะไรตรงนี้แล้วเช็ดนี่
มันมีน้ำอะไรวะ
ที่ที่จุดที่ไหน เดี๋ยวแฟนตำรวจมากันแล้ว
มึงอย่าบอกว่าปิงมานะมึง มันอะไรวะนิ่มๆอะมันน้ำน้ำมีน้ำด้วยอะ มันอะไรวะไหนบอกสิลูกอะไรมาอะไร
รู้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวดิมันยังไม่โดน
เอา
ไอ้เหี้ยเหี้ยมันมีน้ำอ่ะพี่นุ้ยมันมีน้ำ
เช็ดอะไรตรงนี้เราเช็ดรัตนา
เฮ้ยไอ้แม่เย็ด
อ้าว
มันคืออะไรอ่ะไม่กล้าจับอ่ะมันมีน้ำด้วยมันคืออะไรวะ
มึงแต่งเรื่องนะบ้านกูนะตำแหน่งดีนะพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนิน
มันคืออะไรอ่ะ
เอาตำรวจมาที่บ้านกันหลายคนเลย
ต้องทายด้วยเหรอบี
ไม่ต้องทายก็ได้อะ
มันคืออะไร
แต่อยากให้ทายนะ
อีกทีเดียวอีกทีเดียว อีกทีเดียว
ฮะ
จริงๆนะ
มันอะไรวะ แม่งคืออะไรวะ
ฟ้าถนัดสักทีดู
อะไรอะมันอะไรอะเออมันอะไรอะเหี้ยอะไรมันอะไรวะแม่งไอ้เหี้ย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 มันมีน้ำมันอะไรอะไม่เอาอะมันมันเหมือนกระดิบมันมันดิ้นได้อะมันกระดึบกระดึบกระดึบอะ
อ่ะให้ป้ายาถ่ายป้ายาคิดว่าอะไร
ไม่รู้
อ่ะแบบในใจสักอย่างหนึ่ง
มันนึกไม่ออกอะมันมันนิ่มๆมันกระดึบกระดึบ มันกระดึบกระดึบกระเด้งกระเด้งดึงดึงดึงโดนมืออย่างเงี้ยแต่ไม่ไม่รู้มันคืออะไรไงแล้วมันมีน้ำติดมาด้วยนะกับมือเนี่ย แต่มันมันคืออะไรอ่ะมันนึกไม่ออกอ่ะพี่นุ้ย
อ่ะสักอย่างหนึ่งแบบ
ตัวตัวเองลองนะลองดู
ไม่เอาคนละ
แบบ
อ่ะป้าอ่ะป้า
แบบในใจ
ไม่มันนึกไม่ออกเลยในใจมันนึกออกป้าอ่าหน้าที่ป้ารู้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวก็ตอบคุณตอบก่อนสิ
มันตอบไม่ได้อ่ะ ไม่รู้มันคืออะไร
คุณต้องตอบมาก่อน
มันมีเหมือนน้ำเนื้อมันน้ำอ่ะ
บาปมากเลยเนี่ย
ขอป้ายยาอีกที
อยู่ไหนวะ
อ่ะ
ป้ายาเอาอีกทีหนึงขอป้ายาอีกทีหนึง
ทำไม ทำไม
ลงอีกที
อีกที
อ่า
โอ้โหเฮ้ยกูก็เสียงแล้วเนี่ย หายใจทั่วท้องเลยเนี่ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว.